ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กลางแหล่งช้อปปิ้งที่ราคาถูกมากๆ โดยวันนี้ผมจะมาแข่งใช้เงินกันกับปอนเราจะมาทำการแบ่งเป็น 2 ทีมครับ ทีม Nike ก็คือผมเองผมจะทีม Nike
เดี๋ยวผมจะเป็นทีม Adidas เองบอกเลยการซื้อของที่ Adidas 5,000 บาทผมแม่งเจ๋งที่สุด
ผมจะไม่เสียเวลาไปขิงกับปอนเดี๋ยวผมรีบไปซื้อดีกว่าไอ้กายรีบไป
แต่ของผมเจ๋งกว่าผมบอกเลย
วันนี้มัน Nike Day โอ้โห เห็นป้ายนี้ก็เดือดแล้ว
30% off
มัน on top อีก 30% ห้องนี้เดี๋ยวขอตั้งสติก่อน จะซื้อให้เยอะที่สุดและคุ้มค่าที่สุดในงบ 5,000 บาท ชุด 2 ชุด เสื้อกางเกง แบบตั้งแต่หัวจะหลดเท้าอ่ะ 2 ชุด แต่รองเท้าได้แค่คู่เดียวอ่ะ จะไปทาง ACG แล้วกัน
ACG
สไตล์ adventure อ่ะ สไตล์ adventure
อ๋อไอพี่ก็พูด adventure สิ
ผมอ่ะ จะเป็นคนที่เอารองเท้ามาเป็นอันดับแรกในการเลือกการแต่งตัว
ถูกต้องอันนี้ผมเชื่อคุณ
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ ราคา 2,190 on top ไปอีก 30% ก็จะเหลือประมาณ1,000 กว่าบาท
อือฮึ
เป็นรุ่น Racer ด้วย เฮ้ย อันนี้ยิ่งถูกเลยเหลือประมาณ1,000
แต่นี้สวยกว่า
ขอดูเยอะๆก่อน Air Force One แต่ตัวนี้มันไม่นี่ว่ะ
ชมพูอ่ะ
มันชมพูไม่เท่าไหร่แต่ว่าราคาหลักๆเลยคือราคา ถ้าเราซื้ออันนี้คู่หนึ่งเราไม่ได้แล้ว2ชุด
พี่มีงบ 5,000 บาทต้องได้รองเท้าก่อน <coughs> พอยหลักเราไปหารองเท้าก่อนดีกว่า เฮ้ยชอบคู่นี้มากครับดูดิ
Stan Smith เหรอ
Stan Smith ถูกมากเท่าไหร่อ่ะ 3,400โหเราจะเหลือเงินซื้อเสื้อผ้าอีก 2,000 กว่าบาทซึ่ง มันสวยนะแต่
ไม่ยังไม่ได้ขนาดนั้นถูกปะ
ยังไม่ขนาดนั้น เฮ้ยกายพี่เจอคู่นี่ไซส์ 10 2,800ไม่รู้จะเป็นรุ่นอะไรนะแต่รู้ว่าน่าจะเป็น Stan Smith
สุ่มเอาเลยเหรอ
ข้างล่างคือมันจะมีแต่ละไซส์ที่ไม่เหมือนกันเว้ยผมบอกเลยว่า Adidas แม่งเจ๋งเจ๋งกว่าทีมพี่ยีนแน่นอน ราคาอาจจะสูงแต่เป็นรุ่น God ทั้งนั้นนะครับ
ไหนเปิดดิ
อุ้ยนี่กายจบเลยเนี่ย
Stan Smith ขาวล้วน
ขาวล้วนขาวโบ๊เลย
อ๋อ
นี่เขามีถุงเท้าให้น้อง โอ้โห โคตรดีคือมันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่าย ใส่ได้กับทุกรุ่นทุกอะไรเลยผมว่าผมเอาวันนี้แหละรัก
อะไรเอาเลยเหรอ
เอาเลยกาย
ผมว่าผมจะเอาคู่นี้ Nike SB แล้วมันจะทึ่งผมแน่นอนว่าผมจะทำให้ได้2ชุดและ1คู่ อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะที่แบบไม่ได้ใส่ถุงเท้ามา
โหตีนดำด้วย
แต่เราเอาไง เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าชุดที่ใส่มันจะเข้ากับทุกชุดที่เราซื้อไหม1คู่ต้องเข้ากับทั้ง2ชุดที่เราจะซื้อ ที่ซื้อไปเดี๋ยวไอ้กายก็ขโมยไปใส่ พอดีครับ พอดีครับ โอเคเอาคู่นี้แหละจบแล้วเรื่องรองเท้า
ตัวนี้สวยว่ะ 2,100
โอ้โห
อุ้ย ตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ 2,200 ครับตัวนี้ กางเกงผมจนปัญญากางเกงมากครับคือราคามันเกินหมดเลยเกินนิดนึงได้ไหม หาไม่ได้แล้วอะยอมว่ะกูหาอีกตัวหนึ่งกูพอแล้ว อ่ะ ขอลองตัวนี้ก่อนพี่รู้สึกความคุ้มค่าตัวนี้จะได้ใช้บ่อยกว่า อ่ะแต่พี่เอาตัวนี้แน่นอนโอเค
เสื้อต้อง
อ้าวเป็นพนักงานเหรอพี่
เหมือนหน้าตาดีไง
นี่
1,890 ลดอีก 30% เหลือ 1,323 น่าสนใจน่าสนใจเสื้อเฮ้ยเสื้อ990
มันธรรมดาไปหรือเปล่า
โอ้โหเราสุดท้ายเราดูที่เนื้อผ้า เมื่อกี้เกงขายาวขอไปทางเกงขาสั้นบ้าง
อืม
ใครสายบาสอ่ะใครสายบาส
ช่องดูดีๆพี่สายแบ๊วหรือเปล่า
อันนี้ สายบาสแต่แนะนำว่าจีโน่เฮาส์ก็มีกางเกงบาสไปดูกางเกงบาสของจีโน่เฮาส์ก็ได้ไปซื้อดูเป็นลายกูเดิล
ได้เป็น อะไรกูเดล อีกทีนะพี่นะ
เฮ้ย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 อันนี้น่าจะเหมาะเหมือนกัน990เฮ้ยราคาเท่ากันแต่อันนี้แม่งมีความแคมป์กว่าว่ะ
ผมต้องบอกคุณเลยว่าสวยมาก
เชือกเข้ากับรองเท้า
ถูกต้องพี่ดู detail ตอนใส่ของในกระเป๋าโอเคดิ
ได้จอแดนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนี่กับโทรศัพท์เคสกูเดิล
เคสอะไรอ่ะ
กูเดิล
อื้อหือ
โอ้ยดูไม่ออกเลยเชียว
หมูตายหมด
นี่ตัวนี้ได้ เป็นสีเทา
ไหนลองใช้วิธีเอาโทษครับ สุดยอดพี่ยีนผมบอกเลย
มันอ่ะ
จบเลย
ราคาเท่าไหร่วะอย่าลืมดู
เหมือนกัน700
890 890ลด 30% 623 บาท ไป ขอไปลองก่อนนะครับจาน
คุณ
เออ นี่แบบไปรู้กัน กูเห็นดีๆน้องเห็นกระเจียวนะ ชุดไม่กี่ตังค์โอเคเกือบโดน
เขา
โอ้ย โอ้ยอะไร
เกือบแล้วเมื่อกี้ อ้าวกูมองอยู่กับกูไม่นี่อ่ะใครปิดไฟใครปิดไฟ
Nike ไปได้ Nike ไปได้
ชอบอ่ะมึงนี่ชอบอ่ะ
ผมรู้สึกว่าของที่ผมได้มา3ชิ้นเนี่ยมันเหมาะกับตัวผมที่สุดแล้วและมันคุณภาพแล้วผมใส่แล้วดูดีแล้วรองเท้ากับคู่ที่แบบ สุดยอดของความเป็นแบบมินิมอลจริงๆ 5,000 บาทครับ จ่ายตังค์พอแล้ว
40 2 ชิ้น โอเค on top 10%
จาก 5,840 นะคะ on top 10%เหลือ 5,256 บาท
โอ้อันนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับพี่
รองเท้าเหลือ 2,160 ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ 2XL เหลือ 1152
อ๋อมันไม่ใช่ราคานี้เหรอครับ
อ้าวเปลี่ยนมันปรับราคาโทษทีค่ะ
สักครู่นะคะ
อ่า
มันอ๋อมันแปะราคาผิดค่ะมันลด 20%เหลือ1,200
อ๋อ
ค่ะยกเลิก
เดี๋ยวผมไปเอาตัวอื่น
อ๋อ
ได้
ใช่ครับป้ายมันผิดแล้วราคามันเป็น 1,000 กว่าบาทมันเกินมา200 บาทพี่เลยต้อง reset ใหม่ เซ็งเลย นี่ใช้อะไรเนี่ย โอเคอันนี้แหละพอดีเป๊ะ มาแล้วครับ
จ่ายตังค์
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นจ่ายตังค์ น่าจะมีนะครับพี่
เดี๋ยวดูให้เผื่อมีคูปองอีก10%
เฮ้ยจริงเหรอ ได้ลดอีกเหรอ
จะลดเพิ่มอีก10%
On ตรงนั้นแล้วมา on ตรงนี้อีกโอ้โหสุดยอดครับ มีถุงกระดาษใช่ไหมครับพี่ถุงกระดาษมี
นี่คือแต่แบบว่าจะใส่รวมกันก็ได้แต่ว่าไม่ใส่
มันจะได้ดูถือเยอะๆจะได้ถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวไอ้ปอนงงถุงอะไรเยอะแยะวะ
4890
จริงเหรอครับคือยอดปกติใช่ไหม
4 8 9
4890แล้วลดไปอีก 10% 10% อีก ไหนปอนเนี่ย
ช่วยดูดีดัส
ใช่เขานั่ง เฮ้ย ทำไมเขามีแค่สองถุงเองเนี่ย
นี่ดูนี่
ใครจะเหมือนคุณล่ะครับ
ฮะ
ซื้ออย่างละชิ้นชิ้นละถุงชิ้นละถุงอ่ะ
คิดว่าถุงอะไร
แล้วโถของพี่
ฮะ
หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งถุง
เท่าไหร่ปอนเท่าไหร่
ของผม 4,968
4,900ได้กี่ชิ้น
3
พี่ได้2ชุดรองเท้าคู่หนึ่ง
ผมไม่ได้กางเกงพูดมาเลยพูดตรงๆเลย
พูดมาเลย
จริงเหรอ
กางเกงตัว 2,000 อัพหมดเลย
เพื่อนๆอยากให้ผมไป VS อะไรกันที่ไหนอีกคอมเมนต์บอกได้เลยเชียร์ทีมไหนแฮชแท็กเชียร์ทีมนั้นทางนี้ทีมจีโน่ทางนี้ทีมปอนถ้าอยากให้ครั้งหน้าเราไป VS Shopping กันที่ไหนอีกในงบประมาณ 5,000 บาทคอมเมนต์บอกและเดี๋ยวเราจะจัดให้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะ
เทคนิคการใช้เงินสบายวันนี้เราจะสบายวันหน้าเพราะว่าคนอย่างเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเราเองลำบาก
มันดูงงๆวะ
ไป
เช็คครบโคตรเท่โคตรวิ่งไอเช็คครบโคตรเท่โคตรวิ่งไอเช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟเช็คครบ The Snack ของจริงไอเช็คครบโคตรเท่โคตรวิ่งไอเช็คครบ